สวัสดีครับวันนี้เราจะออกกำลังกายด้วยการ burn ด้วยกันนะครับด้วยการเน้นย้ำซ้ำกัน เรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะครับเหมือนเดิมเลยครับ Beginner นะครับให้ตามจากฝั่งด้านนี้นะครับส่วน Advanced นะครับก็ให้ตามจากฝั่งด้านนี้ครับว่าแล้วครับหยิบ DUMBBELL หยิบขวดน้ำเลยครับ มา โอเคครับพร้อมครับนะครับเอาท่าแรกครับมาเริ่มนะครับ ใช่แล้วครับแล้วก็มา2จังหวะนะครับจังหวะเดียวจังหวะเดียวนะครับเตะด้านข้างนะครับขาขา2จังหวะ จังหวะเดียวจังหวะเดียว2จังหวะ แขนไปด้วยนะครับ นั่นละมาฮึบฮึบมา advance เป็นไงบ้าง
ได้อยู่ครับ
อ้าวมา มาเหยียด มา มาเหยียด มา มา beginner โอเคไหม
สบายค่ะ
มา มา ดีมากฮึบมามาเตะออกข้างมามาเตะออกข้างมามาเตะออกข้างมา มาว้าวนิดเดียวฮึบฮึบใช่แล้ว นั่นละสุดท้ายแล้วเอาละโอเคเท้ามาพร้อมนะครับต่อไปเริ่ม นะครับย่อไป2เที่ยวนะครับ โดด อ้าวกลับมาใหม่ ย่อ ย่อโดดดีครับ อ้าวลองใหม่ ย่อ2ครั้ง มา ฮึบ กลับมา ย่อ ย่อฮึบขึ้น ดี beginner เป็นไง
ดีค่ะ
มา โดด ไอ้บ้านได้ไหม
ได้ครับ
โอเคมา มา โดดชิดโดดเอ้าย่อ ย่อ โดดชิดโดดมาย่อ ย่อ โดดชิด มาย่อ ย่อ นั่นละกลับไปเที่ยวสุดท้ายมาย่อ ย่อ ฮึบ โอเค ท่าต่อไปครับ พร้อมครับมาเตะนะครับพร้อมผลักนะครับไล่มา มา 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 มาใช่ครับเตะขึ้นพร้อมผลัก ขาเตะพร้อมมือผลัก มา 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 นั่นละ พักหน่อย พักหน่อย ผลักหน่อย เตะด้วย มาขึ้น ขึ้น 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 Beginner เป็นไงบ้าง มา มา Advanced เป็นไงบ้าง
รู้สึกถึงแขนกระชับดีมากเลยครับ
มา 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 มาเอาหน่อยเตะด้วย มือผลักด้วย ดันไปด้านหน้า ฮึบ ฮึบ นิดเดียว ฮึบ ฮึบ ใช่แล้ว มา สองรอบสุดท้าย ครั้งเดียว เอาละโอเคครับท่าต่อไป พร้อมเตรียม ย่อมานะครับ ย่อมาเดินกลับ ย่อมา ย่อมาเดินไป มา มา กลับ ย่อ ย่อใช่เวลาเดินนะครับทีละแขนเวลาย่อพร้อมกันสองแขนงอแขนมาใช่ มา มา นั่นละ ฮึบ ฮึบ อ้าว ฮึบ beginner ได้ไหม1 2 3ฮึบ ฮึบกลับมา นั่นละขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งไปใหม่ไปใหม่ว่า1 2 3 4ย่อ ย่อแล้วกลับมา1 2 3 4ย่อ ย่อว้าวโอเคครับท่าต่อไปครับสุดท้ายแขนนะครับไขว้ลงอย่างเดียวพร้อมเริ่มเลยครับมาก้าวแตะ แตะ แตะมาด้านนี้ แตะ แตะนะครับก้าวชิดอย่างเดียวครับ มือไขว้สลับหน้าหลัง มา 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 มาด้านละตัวตรงๆย่อเข่าด้วย ฮึบ นิดนึง นิดนึงมา ดี ใช่ครับ ย่อเข่าย่อเข่า ยืดอกตัวตรงมา แตะ แตะ แตะแล้วแตะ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 รอบสุดท้ายแตะ แตะ แตะแล้วแตะ แตะ แตะ แตะแล้วพอ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเบิร์นในวันนี้